ไรจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่เลี้ยงไก่พื้นบ้านไก่พื้นเมืองรวมถึงไก่ชนด้วยซึ่งไรเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพของไก่เป็นพาหะนำโรคต่างๆทำให้ไก่สุขภาพไม่ดีเราจึงจำเป็นจะต้องกำจัดไรไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรน้ำหมักกำจัดไรสำหรับเล้าไก่วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะหั่นใบน้อยหน่าหนึ่งขีดให้เล็กๆหลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็นำใบน้อยหน่าเนี่ยใส่ในภาชนะหมักจากนั้นก็ตามด้วยยาฉุนสามห่อตามด้วยสุราขาวขวดเล็กใส่หมดทั้งขวดเลยแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกครึ่งลิตรหรือห้าร้อยซีซีเมื่อเราเติมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็หาอะไรมากดลงแล้วเราก็ปิดฝาถือว่าเสร็จกระบวนการการทำแล้วนะครับเราจะเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝาซึ่งเราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ยสองคืนก็สามารถนำไปใช้งานได้นี่คือลักษณะของน้ำหมักที่เป็นแล้วจะมีน้ำเป็นสีน้ำตาลซึ่งตัวนี้เราจะนำเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปผสมกับน้ำตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรสำหรับเศษที่เหลือเราก็จะนำไปใส่บริเวณโคนต้นไม้นะครับเพื่อเป็นการไล่แมลงซึ่งลักษณะการใช้งานนะครับเราจะนำมาฉีดพ่นบริเวณเล้าไก่โดยเฉพาะบริเวณส่วนที่เป็นรังไก่เวลาเขาวางไข่แล้วเขาฟักไข่เนี่ยจะมีไรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วประโยชน์ของน้ำหมักสูตรนี้นะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการกำจัดไรเป็นน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาติที่เราสามารถที่จะหาได้ง่ายมีความปลอดภัยสูงวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยจะไม่มีพิษตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อไก่แล้วก็คนใช้น้ำหมักกำจัดไรสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรน้ำหมักกำจัดไรสำหรับเล้าไก่นะครับไรจะเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่พื้นบ้านไก่พื้นเมืองรวมถึงไก่ชนด้วยซึ่งไรเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพของไก่เป็นพาหะนำโรคต่างๆทำให้ไก่สุขภาพไม่ดีเราจึงจำเป็นจะต้องกำจัดไรไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะไก่ที่ต้องให้แม่ไก่ฟักไข่เอง สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะเตรียมมาทำเนี่ยเราจะมีใบน้อยหน่าสดก็มียาฉุนแล้วก็จะมีสุราขาวหรือเหล้าโรงแล้วก็จะมีน้ำเปล่ามีภาชนะในการหมักแล้วก็มีมีดนะครับอัตราส่วนในการผสมนะครับในการที่จะหมักเนี่ยเราจะใช้ใบน้อยหน่าสดหนึ่งขีดยาฉุนสามห่อสุราขาวนะครับสี่สิบดีกรีเนี่ยเป็นขวดเล็กนะครับหนึ่งขวดแล้วก็มีน้ำเปล่าครึ่งลิตร สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะหั่นใบน้อยหน่าให้เล็กๆนะครับเพื่อที่จะได้คุณสมบัติออกมาได้เร็วขึ้นจะใช้เวลาหมักน้อยลงใบน้อยหน่าสดนะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการกำจัดเห็บหมัดไรรวมไปถึงเหาด้วยหลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็นำใบน้อยหน่าเนี่ยใส่ในภาชนะหมักจากนั้นก็ตามด้วยยาฉุนจะมีคุณสมบัติก็คือทำให้พวกแมลงเป็นหมันได้จะทำให้ไข่ของไรเนี่ยฝ่อด้วยต่อจากนั้นก็ตามด้วยสุราขาวหรือเหล้าโรงตัวนี้เราใช้ขวดเล็กใส่หมดทั้งขวดเลยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำละลายดึงเอาคุณสมบัติของยาฉุนแล้วก็ใบน้อยหน่าสดเนี่ยออกมาแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกครึ่งลิตรหรือห้าร้อยซีซีเมื่อเราเติมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็หาอะไรมากดลงนะครับเราใช้มีดกดเลยก็ได้ตัวนี้กดให้จมน้ำนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาถือว่าเสร็จกระบวนการการทำแล้วนะครับเราจะเก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝานะครับซึ่งเราจะใช้เวลาในการหมักเนี่ยสองคืนก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ นี่ก็คือลักษณะของน้ำหมักที่เป็นแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วลักษณะสีก็คือจะมีน้ำเป็นสีน้ำตาลเป็นสีของยาเส้นหรือยาฉุนนะครับที่ละลายน้ำออกมาซึ่งตัวนี้เราจะนำเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปผสมกับน้ำเพื่อฉีดพ่นบริเวณเล้าไก่รังไก่นะครับเพื่อที่จะกำจัดพวกไรตัวนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรสำหรับเศษที่เหลือเราก็จะนำไปใส่บริเวณโคนต้นไม้นะครับเพื่อเป็นการไล่แมลงซึ่งลักษณะการใช้งานนะครับเราจะนำมาฉีดพ่นบริเวณเล้าไก่โดยเฉพาะบริเวณส่วนที่เป็นรังไก่เวลาเขาวางไข่แล้วเขาฟักไข่เนี่ยจะมีไรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วปกติแล้วเราจะพ่นเนี่ยสองเดือนเราพ่นครั้งหนึ่งส่วนในกรณีที่เราพ่นแล้วแต่เขายังไม่สามารถที่จะกำจัดได้หมดให้เราพ่นซ้ำในวันต่อมาหรือเว้นสองวันแล้วพ่นอีกทีหนึ่งเราสามารถที่จะใช้กำจัดพวกเห็บพวกหมัดตามบริเวณคอกสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวควายเป็ดไก่หรือเป็นพวกห่านเป็นพวกแพะอะไรเราก็สามารถที่จะพ่นได้ประโยชน์ของน้ำหมักสูตรนี้นะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการกำจัดไรนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงไก่เป็นน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาติที่เราสามารถที่จะหาได้ง่ายมีความปลอดภัยสูงวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยจะไม่มีพิษตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อไก่แล้วก็คนใช้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับโดยเฉพาะท่านที่เลี้ยงไก่บ้านหรือเลี้ยงไก่ชนอยู่มีปัญหาเรื่องไรรบกวนเวลาแม่ไก่ไปฟักไข่นะครับท่านก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำเพราะว่าจะมีความปลอดภัยต่อไก่ด้วยลูกไก่ด้วยตัวนี้ก็คือสามารถที่จะกำจัดพวกไรได้เป็นอย่างดีสามารถที่จะหาวัสดุที่มาทำเนี่ยหาได้ง่ายๆภายในสวนภายในบริเวณบ้านของท่านได้ตัวนี้จะได้ผลค่อนข้างที่จะดีดีมากนะครับตัวนี้ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายตัวนี้มีความปลอดภัยทั้งผู้ใช้เองแล้วก็ไก่เองก็คือถ้าเกิดเราใช้เคมีเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับไก่น้ำหมักกำจัดไรสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ